ไปร้านอีกร้านหนึ่ง
ไปช้อปปิ้งกันนะคะ วันนี้คุณสวยจะมาซื้ออะไร
ซื้อผักผลไม้
<laughs>
ชอบผลไม้ในตลาดอะสด อ๋อร้านอินเดียที่เราจะซื้อไอ้พวกปลาหมึกอะ
ครับ
โอ้ยมะม่วงเบลอเลยพี่อ้อมดูดิ 99p
อืม Mango mango
พี่อ้อม cauliflower 99p เองอะลูกเบลอเลย
ลองดูสัก99p นะเป็นราคาเท่าไหร่ หัวเนี่ย40 บาทป่ะ
ไม่ถึง
เดี๋ยวนี้พาวแล้วเท่าไหร่
ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ40 บาทได้อยู่
น่าเห็นไหมผลไม้บ้านเมืองนอกไม่ได้แพงนะคะ
สดสวยไปหมดเลยดูดิ ดูมะละกอด้วยดิมะละกอสุก
มะละกอสุก
มะละกอสุกน่ากินอยู่นะพวกตัวเองแต่เตยไม่ชอบ
จะไป
โอ้ย
ซื้อของไปซื้อลูกทับทิม
โอ้ตายแล้ว
เอาลูกทิมมาเทียบหน้าหน่อยนะ
หน้าใหญ่กว่าอีกไหม
<laughs>
<laughs> ใหญ่กว่าหน้าเตยอีกอะ นี่ไงเอ้ยนี่ฝรั่ง
อันนี้คล้ายๆน้อยหน่า
ฝรั่ง
ฝรั่งอันนี้ไม่รู้จักเลยนะ
ฝรั่งอุ้ยตายแล้ว
ฝรั่งประเทศอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ตายแล้วต้องซื้อไปชิมแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเอา
อืม
อันนี้ด้วยอันนี้ก็ชอบ
อันนี้อร่อย
อันนี้3 ลูกติดอุ้ยลูกเบลอเลยพี่อ้อม
อืม
สุดยอดสุดยอดลิ้นจี่ด้วยลิ้นจี่ด้วย ลิ้นจี่ก็มา โอ้ยตายแล้ว
เขาใช้
ของสวยๆทั้งนั้น
card ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืมอืม
ไปร้านจีนก่อนดีกว่าเตยจะซื้อมะเขือไปจิ้มโอ้ยใบเตยก็สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ อันนี้ร้านฝรั่งหรือร้านอินเดีย
ร้านอินเดียค่ะ
อ๋อใบเตยไปทำอะไรนะมีใบเตยขายด้วยมีผักบุ้งขายด้วย
โอ้ยผักบุ้ง ผักบุ้ง
เออผักบุ้งไทยด้วย
โอ้ my god น่ากินมากค่ะ
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะ
Okay,
How much is the morning glory?
อืม
Sorry?
How much is morning glory?
That one is £3.
£3.
Yeah.
Ah, how much the pandan?
That one is £4.
£4. That's not bad.
เจ้าไปทำอะไรวะเนี่ย มีใบเตยมาขายด้วย
ก็ไปเวลาเราทำขนมไทยไง
อืม
มาต้มน้ำต้มอะไรเงี้ยมันหอมเนาะ
อืม โอ้พริกไทยมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ตายแล้วสวยมากเลยพ่ออุ้ย
ผัดพริก
เนาะสวยเนาะ
โอ้จะไปกินหวัดไหวนะนะของมัน
ของดีนะเนี่ย
อืม
เลิศมากอะ
ด้วยเนี่ย
นะ You have a squid? Squid?
In a packet?
Yeah.
I think it's small.
You have only small one.
Yeah.
You don't have a big one, no?
Big packet,
Oh, yeah.
6.99. No.
You don't have it. You have it, but you run out or what?
Now, no.
Oh, ah, I see.
อันนี้มันเท่าไหร่นะ This one how much ได้ไหม
How much is it?
5.99.
5.99.
เดี๋ยวพี่เอาอัน
น่ากินเนาะ อุ้ยเลือกเลือก
เอาไปผัด อันนี้เรามาซื้อของร้านอาหารอินเดียนะคะ
ไอ้นี่สิเตอร์ ไอ้นี่ไง
ก็จะมีสินค้าคล้ายๆของคนไทยขาย
ไอ้นี่ไงไอ้เขาเรียกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ฝรั่งอะไร
ไม่ใช่ฝรั่งพุทราเออ
พุทรา พุทราใหญ่
พุทราใหญ่
แล้วป้าซื้อ ปูม้าไปถุงหนึ่งอันนี้5 ปอนด์เท่าไหร่นะไม่ได้กิน
นี่ไงพริกแดงพี่น้อง พริกแดง
How much you for kilo?
15 pound kilo.
ฮะ
15
15.
ร้านนู้น17 ปอนด์ร้านที่เราซื้อวันก่อนอันนี้ 15ก็คงจะได้เยอะอยู่นะ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้
ว้าวภาษา
นี่นะคะร้าน
ละมุดละมุดละมุดเอ
ละมุดอะไรแบบนี้
ละมุดอะละมุดแบบบ้านเราอะ
โอ้ลูก
มันมาจากอินเดียไง มันก็เลยไม่เหมือนบ้านเรา It all similar fruits in our country. Interesting.
When we see we happy.
<laughs> ก็จะเอา
Okay, I have that one, this one. This is the story. This.
1 pound.
Yeah.
ก็ไม่เอาอย่างอื่นเหรอ
5 pound.
I don't think so.
Forgot.
<laughs>
If 5 pound I not.
I think it's £1.50 or something, no?
Green, green, no green tea. That one is green tea.
Don't worry, I can order in the
I forget.
living. เดี๋ยวก่อนก็ จะจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ กับการจ่าย เดี๋ยวจบก่อน